ต้นเลยนะครับนี่ สวยๆ เหมือนลำโพงเลย นี่ครับต้นดอกอ่อนครับนี่ ดอกอ่อนต้นแคครับ นี่ โอ้ เอาไปอ่อมใส่หนู ขมดีนะครับนี่ ขมอร่อย สวยงามนะครับนี่ สวยงามมาก ครับ แคนาสวยๆ ครับ จะไปลวกกับป่นกับแจ่วกันนะ ผักธรรมชาติครับ ผักธรรมชาติ เป็นยาด้วย ยาสมุนไพรด้วย กินอาหารให้เป็นยา โอ้โห เยอะเลยครับ ข้างล่าง ไม่ใช่น้อยๆ นะ เยอะเลย แคนานี่ก็ฟอร์มต้นสวยนะครับนี่ ดู ตอนนี้กำลังทดสอบทำบอนไซอยู่นะครับนี่ ฟอร์มต้นสวยเลยนี่ ดูโคนครับ เป็นริ้วเป็นริ้วเลย สวยงามเลยนี่ ทนด้วย กิ่งเหนียวด้วย น่าจะทำเป็นบอนไซได้ครับ ผมกำลังทดสอบอยู่ทั้งตอนทั้งต้นกล้านะครับ กล้าเมล็ด กำลังทดสอบอยู่ตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เก็บดอกเขาก่อนครับ ตอนไว้ที่ปลูกต้นเล็กไว้หลายต้นครับ ที่ชำไว้ ทำดัดไว้แล้วครับ ก็ดูโอกาสรอดถึง 80% ครับ ต้นข่อยครับ ข่อยไปเล็กๆ นี่ เดี๋ยวจะมาดูว่าเหง้าเป็นยังไงครับ อยู่ริมสระน้ำนะครับ นี่ดอกแค ยังติดอยู่ในต้นเลยนะครับนี่ สวยๆ เหมือนลำโพงเลย นี่ครับต้นดอกอ่อนครับนี่ ดอกอ่อนต้นแคครับ เนี่ย โอ้ เอาไปอ่อมใส่หนู ขมดีนะครับเนี่ย ขมอร่อย สระน้ำ สระน้ำที่ทำประปาหมู่บ้านครับ เรียกหนองสุจินดาครับ พลเอกสุจินดาคราประยูร มาเปิดสระนี้เป็นนายกครั้งแรกครับ วันแรกเลย ก็เดินทางมาเปิดสระประปาตรงนี้ครับ วันปี พ.ศ. 2500 เท่าไหร่นะ ลงเก้า ลงเก้านะครับ 29 หรือ 39 ประมาณ 39 ครับ โอ้โห เยอะเลยครับ ดอกแค แคนา แคนา ไปขายที่อื่นประมาณ 10 ดอก 5 บาทนะครับ แพงนะ แคสดๆ แบบนี้ครับ ติดค้างอยู่กับกิ่งไม้ยอดหญ้าครับ โอ้ ตรงนี้ต้นมะขามก็มีนี่ ต้นมะขามก็มี สวยเลยนี่ เดี๋ยวมาตอนเอาครับนี่ ต้นมะขามก็มีนี่ ตอนได้หลายช่วงเลยนี่ หนึ่ง สอง สามช่วงครับนี่ สี่ช่วงข้างบนอีก เดี๋ยวมาตอนนะครับ นี่ครับ ดูเง่าต้นแคครับ เง่าแคครับ เง่าสวยนะ ดูครับต้นใหญ่ไหมครับ เวลาตัดเขาก็จะแตกยอดแบบนี้ครับ ตามกิ่งครับ แบบนี้ครับ แตกยอดง่ายครับ ธรรมชาติเขา เนี่ย ดูดิ กำลังจะหุ้มเขียงนะครับ แบบนี้ครับ ตัดที่ไหนแตกยอดที่นั่นครับเนี่ย ดูโครงต้นเขาครับเนี่ย ดูเง่าครับ ดูรากเลย สวยครับ เก่าแก่มากครับ เนี่ย สวยนะครับเนี่ย ทรงต้นฟอร์มสวยเลย ลอง ผมกำลังทดสอบอยู่ครับตอนนี้ว่า เมื่อโตขึ้นเมื่อเป็นบอนไซแล้วมันจะสวยขนาดไหนครับ ก็รอลุ้นอัปเดตต่อไปก็แล้วกันครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก สวยนะครับ